ที่นี่นะคะคือนิทรรศการการแนะแนวการศึกษาต่อนะคะ ซึ่งก็มีมหาวิทยาลัยหลาย ๆ มหาวิทยาลัยเลยนะคะ มาจัดซุ้มที่นี่เพื่อที่จะมาแนะแนวการศึกษาต่อให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าบูธของมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์กันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มหาวิทยาลัยกรุงเทพมีอะไรมาแนะแนวให้กับพวกเราบ้างคะ
อ๋อ ก็จะมีในส่วนของหลักสูตรคณะต่างๆ ของเราเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด เก้า คณะ แล้วก็หนึ่งวิทยาลัยนานาชาตินะคะ แล้วก็มีแบบเอกสารของรางวัลมาแจกน้องๆเอ่อใครสนใจก็เชิญได้เลยค่ะ
ค่ะก็เป็นบูธที่มีประโยชน์มาก ๆ เลยนะคะ ก็มีมหาวิทยาลัยอีกมหาหลาย ๆ มหาวิทยาลัยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะก็มาถึงหน้าบูธของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน โรงเรียนในมูลนิธิคณะเซนคาเบียนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันค่ะ วันนี้มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญมีอะไรมาแนะแนวให้กับพวกเราบ้างคะ
อ่าสวัสดีนะครับ ก็มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญวันนี้ก็เตรียมเอกสาร มาประชาสัมพันธ์ในส่วนของคณะต่างๆ ที่เปิดสอนอยู่นะครับในระดับปริญญาตรี สิบ คณะ สี่สิบ สาขาวิชา และในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกนะครับทั้งหมดอ่ายี่สิบเจ็ด สาขาวิชานะครับในระดับปริญญาเอก สิบ สาขาวิชานะครับแล้วก็มีรายละเอียดในส่วนของทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษานักเรียนที่กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก นะครับถ้าใครสนใจก็เรามาคุยกัน นะครับในรายละเอียดต่างๆครับขอบคุณครับ
ค่ะนี่ก็เป็นบูธของวิทยาลัยพาณิชย์นาวีนานาชาตินะคะ ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ วันนี้มีอะไรมาแนะแนวมั้งคะ
เอ่ออันนี้ก็มีเป็นของมหาลัยเกษตรวิทยาเขตศรีราชานะคะ ก็คือเราก็มีสี่คณะด้วยกันนะคะ มีคณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชานะคะ คณะวิทยาการจัดการ วิทยาลัยพาณิชย์นาวีนานาชาตินะคะ แล้วก็บัณฑิตศึกษาค่ะ
ที่นี่คือสถานที่จัดการแข่งขันโปรแกรม Photoshop ซี เอส สาม กันนะคะ นี่ค่ะก็มีหลาย ๆ โรงเรียนนะคะมาร่วมการแข่งขันมากมายเลยค่ะ ตอนนี้ทุก ๆ คนก็กำลังเข้มเข่งกับการทำงานกันอยู่นะคะ ที่นี่คือการแข่งขันวาดภาพระบายสีของน้องๆ ระดับช่วงชั้นที่หนึ่งกันนะคะ ก็น้องๆวาดรูปกันได้สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ ที่นี่คือนิทรรศการการลดภาวะโลกร้อนกันนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกนะคะ คือการปลูกผักโดยไม่ใช้ดินค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ผู้ปลูกผักกันนะคะ ไม่ทราบว่าการปลูกผักแบบไร้ดินนี่ปลูกยังไงคะ
เอ่อเราทำโรงเรือนที่มันไม่ต้องใช้ดินให้ขังน้ำได้ เสร็จแล้วก็เอาโฟมค่ะค่ะลอยน้ำมันเอ่อผักจะอยู่ได้ด้วยฟองน้ำกับโฟม แล้วก็มีน้ำเป็นตัวหล่อเลี้ยง อาหารของเขาก็จะหล่อเลี้ยงด้วยการหมุนเวียน ประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วผักที่ปลูกโดยใช้ดินกับไม่ใช้ดินนี่มีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
อ่าถ้าเกิดว่าไม่ใช้ดินอ่าอันดับแรกเลยลงทุนสูงหน่อย แต่ว่าจะดีในช่วงในแง่ของการสารสารกันแมลงไม่มีปลอดสารพิษ ถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างอย่างผักบุ้งเนี่ยถ้าเกิดเราปลูกในดิน ถ้าเกิดเราปลูกในดินเอ่อปลูกครั้งที่หนึ่งผักจะสวย ปลูกครั้งที่สองผักบุ้งจะเริ่มเป็นรอยเป็นจุดเป็นด่าง มีเพลี้ยมีแมลงลง แต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกอย่างไร้ดินเนี่ยเอ่อแมลงก็จะไม่มี แล้วสามารถปลูกหมุนเวียนได้ตลอดทั้งปี ไม่ต้องไม่ไม่ต้องเอ่อลำบากใจเรื่องแมลง แล้วก็ไม่ต้องใช้สารยาฆ่าแมลง ค่ะ
เรียกได้ว่าผักไร้ดินนี่ดีแล้วก็มีประโยชน์จริงๆเลยนะคะ ที่นะคะคือโครงงานการศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพของแย้นะคะ ซึ่งเป็นโครงการใหม่ของโรงเรียนเราเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์พี่ๆที่รับผิดชอบโครงงานนี้กันค่ะ ไม่ทราบว่าโครงงานนี้ทำขึ้นมาเพื่ออะไรคะ
เพื่อศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพของแย้แล้วก็ศึกษาสิ่งแวดล้อมที่ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการดำรงชีวิตของแย้นะคะ
แล้วแย้นี่มีความน่าสนใจยังไงคะถึงต้องเอามาศึกษา
เอ่อเพราะว่าแย้เนี่ยเอ่อมีจำนวนมากนะคะในอาสัมแล้วก็ พระเทพเนี่ยกำลังให้ความสนใจอยู่ แล้ว แย้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์อะไรเกี่ยวกับธรรมชาติบ้างค่ะ
เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ นอกจากจะมีความรู้ด้านวิชาการแล้วนะคะ วันนี้ทางโรงเรียนของเราก็ได้มีสวนสัตว์มาเปิดค่ะ จากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์พี่ๆกันดีกว่าค่ะ วันนี้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวมีอะไรมาให้พวกเราชมบ้างคะ
วันนี้ก็เราก็จะมีหมีขอนะคะ แล้วก็มี กระดูกสัตว์นะคะซึ่งเป็นสาเหตุของว่าทำไมถึงต้องมีสวนสัตว์ด้วยค่ะ แล้วก็ของสำหรับของพี่นี่ก็จะเป็นโครงการพ่อแม่บุญธรรมสัตว์ป่าค่ะ มีการรับสมัครสมาชิกด้วย ถ้าเกิดใครสนใจสมัครสมาชิกก็หนึ่งร้อยบาทขึ้นไป ก็สามารถที่จะดูแลรักษาสัตว์ในสวนสัตว์ของเราได้แล้วค่ะ
เรียกได้ว่ามาที่นี่ได้ความรู้แล้วยังได้บุญในการช่วยเหลือสัตว์ป่าอีกด้วยนะคะ วันนี้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ ก็มีสัตว์มาให้พวกเราชมกันด้วยนั่นคือหมีขอนั่นเองนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ ค่ะที่เอาหมีขอมานี่หมีขอมีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
ขอนะครับก็จะเป็นสัตว์ที่สามารถเชื่องได้แล้วก็สามารถให้น้องๆได้สามารถสัมผัสได้นะครับ
น่าสัมผัสมากๆเลยนะคะ นี่คือซุ้มเกมวิทยาศาสตร์หรรษานะคะ มีกิจกรรมให้เล่นมากมายเลยค่ะ เป็นเกมกิจกรรมวิทยาศาสตร์นะคะ ดูท่าทางจะสนุกสนานมากๆเลยค่ะ ดูจากบรรยากาศโดยรอบนะคะ ที่นี่ก็คือซุ้มของชมรม To be Number One กันนะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้ To be Number One มีอะไรมากันบ้างนะคะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์มาสเตอร์วัฒนยูนะคะ มาสเตอร์คะวันนี้มีอะไรมาขายบ้างคะของชมรม To be Number One
To be number one มีมีเขาเรียกอะไรน้ำแข็งโบราณ คือจะอัดน้ำแข็งไปในถ้วย แล้วก็ราดราดราดน้ำหวานเป็นสีสี รู้สึกเด็กๆจะชอบมีรายการหลายอย่าง เราก็ตั้งชื่อให้เหมาะเหมาะสมกับยุคปัจจุบันพทมนปชโอบามาโปรกรีนรักแม่รวมญาติอะไรนะ ส่วนใหญ่รสที่นิยมที่สุดจะเป็นโอบามาครับ เด็กๆจะชอบโอบามา ครับครับ หลายโครงการ
นี่เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของไอติมโบราณกันนะคะ ว่าเป็นยังไง
แล้วล่ะ จ่ายแล้วจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
นอกจากที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะคะ จะมีเด็กนักเรียนที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชามางานวันวิชาการสัมพันธ์แล้ว ก็ยังมีนักเรียนจากหลาย ๆ โรงเรียนนะคะ มาร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์นักเรียนกันนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่ามาจากโรงเรียนอะไรคะ
อัสสัมสมุทรปราการค่ะ
แล้ววันนี้มาทำกิจกรรมอะไรที่วันวิชาการสัมพันธ์ของโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาคะ
มาแข่ง speech อะค่ะ
แล้วผลการแข่งขันเป็นไงบ้างคะหรือยังไม่ได้แข่ง
ไม่ได้ยังไม่ได้แข่งเลยค่ะ
ค่ะงั้นก็ขอให้โชคดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์มาสเตอร์กันมั่งค่ะ ค่ะ นี้มาสเตอร์พาน้องๆมาแข่งอะไรกันบ้างคะ
ครับโอ้หลายอย่างเลยครับมีมี speech contest มี crossword มีซูโดกุมีหลายๆอย่างเลยครับ
แล้วคิดว่าบรรยากาศงานวิวันวิชาการวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ผมชอบแบบผมว่าคึกคักดีนะครับดูดูเป็นสีสันดูดูสดใสดู หลายๆอย่างของของกินเยอะอร่อยดีชอบครับ
ขอบคุณมากค่ะ ที่นี่คือตึกวัชรสมโภชสถานที่จัดการแข่งขัน crossword game นะคะ ก็มีนักเรียนจากหลาย ๆ โรงเรียนมาเข้าร่วมการแข่งขันมากมายค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศในการแข่งขันนะคะ
กลับมาฟังผลนะคะตอนบ่ายโมงครึ่งนะคะ
เอากันอีกรอบไหม